ในห้องมืดสลัวแห่งหนึ่ง แม่แมงมุมกำลังหาที่สำหรับวางไข่ เธอคิดว่าที่นี่แหละเหมาะสมที่สุด จึงค่อยๆบรรจงถักใยไว้ตรงมุมเพดาน ทีละเส้น ทีละเส้น อย่างมีความสุข
เอาล่ะ <laughs> ถักใยเสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยใช่ไหมล่ะจ๊ะ <laughs> ดีจังเลย ในห้องนี้ไม่มีควันไอเสีย ไม่มีกลิ่นบุหรี่เหม็นๆ เหมาะที่ลูกๆของฉันจะได้เติบโตอย่างปลอดภัยและมีความสุขที่สุด
สวัสดีแม่แมงมุม เธอเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่เหรอ
อุ๊ย สวัสดีจ้ะเจ้าหนู ฉันกำลังจะหาที่วางไข่ให้ลูกๆ อยากให้ลูกๆได้เติบโตในที่ที่สะอาด ไม่มีมลพิษในอากาศ แบบที่นี่ยังไงล่ะจ๊ะ
ที่ที่เธอเพิ่งมาอยู่แห่งนี้ก็คือ บริษัทผลิตบุหรี่ยังไงล่ะ
อะไรนะ จริงเหรอเจ้าหนู แย่แล้ว แต่เอ๊ะ ฉันไม่ได้กลิ่นบุหรี่เลยนะ
ก็คนที่นี่เขาก็รู้เหมือนเธอนั่นแหละว่าบุหรี่ไม่ดี เขาก็เลยไม่สูบยังไงล่ะ
คนผลิตบุหรี่ แต่ไม่สูบบุหรี่
นี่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  แล้ววันไหนที่ทุกคนหน้าทะมึงทึงกันแบบนี้ ก็จะมีหัวหน้าใหญ่ส่งเสียงมาจากตรงนั้น
ผมมีเรื่องสำคัญอยากจะมาบอกพวกคุณทุกคน ทุกวันนี้คนสูบบุหรี่ลดลง เพราะหลายๆหน่วยงานรณรงค์เรื่องพิษภัยของบุหรี่กันมากขึ้น นั่นก็หมายถึงรายได้ของบริษัทเราก็ลดลง และยังลดลงอย่างต่อเนื่อง เมื่อเป็นแบบนี้ แน่นอนว่าจะส่งผลกระทบกับเงินเดือนของพวกคุณด้วย ฟังดีๆ จะใช้วิธีไหนก็ได้ทำให้บริษัทของเรากลับมามีกำไรมากขึ้นอีกครั้ง <laughs> เข้าใจกันแล้วนะ
ขณะที่ทั้งห้องกำลังตกอยู่ในความเงียบ ชายคนหนึ่งเดินออกมาพูดกลางที่ประชุม
พอดจะช่วยพวกเราได้
พอดมันคืออะไร เธออยู่ที่นี่มานาน รู้หรือเปล่าว่าพอดมันคืออะไรอะ
ไม่เคยได้ยิน และไม่รู้จักเลยอะ
พอดจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องบุหรี่ที่กำลังถูกโจมตีว่ามีกลิ่นเหม็น เพราะว่าพอดใช้น้ำยาที่สามารถปรุงแต่งกลิ่นได้ ทุกคนอยากได้กลิ่นอะไรบ้างล่ะ <laughs> กลิ่นสตรอเบอรี่ บลูโซดามะนาว กลิ่นกุหลาบ วานิลา เราทำได้หมด เรียกว่าสูบและชื่นใจ แต่พวกเราต้องรักษาความลับสุดยอดไว้นะครับ
เขากำลังจะบอกความลับสุดยอดด้วยอะ
เบาๆหน่อย เดี๋ยวพวกเขาก็ได้ยินหรอก
<laughs> ความลับก็คือ น้ำยาของพอดถึงจะมีหลายกลิ่นหลายรสแต่ทั้งหมดก็จะทำให้เกิดการระคายเคืองเนื้อเยื่อต่างๆทำให้ปอดอักเสบก่อมะเร็ง ที่สำคัญในไอระเหยมีสารนิกเกิล นิโคติน คาร์บอนิน ดีบุก โคตินิน ตะกั่ว โครเมียม แคดเมียม PM 0.1 และ PM 2.5 แล้วก็ต้องเปลี่ยนชื่อ อย่าเรียกให้เชยและติดคำว่าบุหรี่นะครับ เพราะภาพลักษณ์ของบุหรี่มันไม่ดี เราต้องเรียกใหม่ เพื่อให้ทุกคนลืมบุหรี่
ฉันไม่เข้าใจความคิดของมนุษย์พวกนี้จริงๆเลย เพราะอยากได้ผลกำไร ถึงกับต้องผลิตสิ่งที่ทำร้ายมนุษย์ด้วยกันเอง
พวกเขาส่งเสียงดีใจอะไรกันน่ะ ขอไปฟังใกล้ๆหน่อย
คิดดูนะครับ ถ้าผู้ใช้พอร์ตเป็นเด็ก ก็หมายความว่า พวกเขาจะได้ซื้อ และมีเวลาใช้ผลิตภัณฑ์ของพวกเรานานขึ้น <laughs> ในบุหรี่ไฟฟ้าหนึ่งแท่ง มีปริมาณนิโคตินเท่ากับบุหรี่50 ซอง สมองของเด็กเรียนรู้เร็วกว่าผู้ใหญ่ จึงเสพติดง่ายกว่า 7 ใน 10 คนจะเลิกไม่ได้ คราวนี้พวกเราก็จะรวย
แย่มากๆเลยอ่ะทำไมถึงทำร้ายได้แม้กระทั่งเด็กๆ ฉันทนเห็นมนุษย์พวกนี้ทำร้ายกันเองต่อไปไม่ได้อีกแล้วล่ะ เจอใคร ฉันก็จะบอกทุกคนให้รู้ถึงความชั่วร้ายนี้ โอ้ ทุกคนที่อยู่ที่นี่ยังไงล่ะ ทุกคนที่อยู่ที่นี่จะช่วยเด็กๆได้ ช่วยกันได้หรือเปล่าจ๊ะ เสียงยังเบาแบบนี้ ถ้าช่วยกันได้ปรบมือดังๆได้ไหมจ๊ะ ว้าว แม่แมงมุมชื่นใจดีใจมากๆเลย ถ้าผู้ใหญ่ทุกๆคน พ่อแม่ ผู้ปกครอง หน่วยงานและองค์กรต่างๆ ช่วยกันชี้ให้เห็นถึงผลร้ายจากอันตรายของพอด ความลับของบริษัทมืดดำก็จะถูกเปิดเผย เรามาช่วยกันปกป้องเด็กๆ ปกป้องอนาคตของชาติด้วยกันนะจ๊ะ แม่แมงมุมรีบไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนละจ้ะ บ๊ายบาย